วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะคะ พระพิฆเนศท่านจะให้พรใดๆแก่พวกคุณนะคะ ในสงกรานต์ปีนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอใช้ไพ่ ท้าวมหาพรหมนะคะ หรือไพ่พรหมยานนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ได้ไพ่ ยี่สิบสองนะคะ โมลารักทรยศนะคะ พรใดที่ท่านจะให้ในปีนี้นะคะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ ไพ่เหรียญค่ะ พรที่พระพิฆเนศท่านอยากให้กับทุกคนได้ประสบความสำเร็จดังพรที่ขอไว้นะคะ ได้มาแล้วค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ โมลาหรือรักทรยศนะคะ ใครที่ขอไว้กับท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักหรือรักสามเศร้าหรือมือมือที่สามการเยการ การแข่งแย่งชิงดีนะคะ ในความรักนะคะ ท่านก็ ช่วยปัดเป่านะคะ ให้คุณห่างไกลจากเรื่องพวกนี้นะคะ เป็นความรักที่ทรมาน เป็นรักแบบไม่ซื่อสัตย์นะคะ คุณก็จะไม่ได้พบพานในเรื่องของ รักทรยศนั่นเองนะคะ คือคุณได้ไพ่เดอะซันค่ะ ท่านก็ให้พร ที่คุณขอสมดังปรารถนาค่ะ คุณก็จะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีค่ะ เป็นคนค่อนข้างที่จะมีอายุนะคะ เป็นคนค่อนข้างภูมิฐานค่ะ หรือ คุณได้ไพ่นี่เองค่ะ The Emperor นะคะ คุณได้ไพ่ผู้ชายที่ค่อนข้างเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุมากกว่าคุณนั่นเองค่ะ ที่ท่านนะคะจะดลบันดาลหรือประทานพรให้ คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณขอนะคะ เนี่ยค่ะ คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเป็น คนที่ เป็นเอเชียนะคะ อยู่เหนือขึ้นไปจากประเทศของประเทศไทยนะคะ เนี่ยค่ะ The Emperor ค่ะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ คุณได้ไพ่ The Sun ค่ะ คุณจะได้พบเจอกับผู้ชายที่มีอายุนะคะ การทำงานของเขานะคะก็ค่อนข้างดีเพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Pentacles ค่ะ ได้ไพ่เหรียญค่ะ เป็นไพ่การเงินค่อนข้างคล่องตัวนะคะ เขาสามารถที่จะเลี้ยงดูคุณได้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่นะคะ The Hermit นะคะ คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่จะให้พรนะคะ หรือปู่พระพิฆเนศนะคะ ท่านจะให้พรนะคะ คุณได้ไพ่ ยุงเกิลมันนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Watch of Fortune ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ไม้นะคะ คนที่ได้ไพ่กองนี้นะคะ คุณขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะ ขอให้มีคนรักที่เข้ามานะคะ เป็นคนรักเดียวใจเดียว ซื่อสัตย์ ไม่เจ้าชู้ ไม่ทรยศหักหลังคุณนะคะ คุณต้องการผู้ชายแบบนี้ในความคิดที่คุณอยากได้ และสิ่งที่ปู่จะประทานให้นะคะ คุณก็จะได้พบค่ะ แล้วคุณได้ไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit คือเป็นคนที่ค่อนข้างโสดเลยค่ะ ที่เข้ามาขอพรนะ คุณเป็นคนที่โสดและโสดนานมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะ เป็นคนค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ คุณชอบอยู่กับธรรมชาติแล้วชอบอยู่ ชอบคุณ คุณชอบอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆค่ะ เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับคนอื่นเท่าไหร่ค่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างที่เงียบแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่ะ เนี่ยค่ะ คุณได้เหมือนไพ่ฤาษีนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่ใบนี้ มันก็จะยากยากหน่อยสำหรับคุณนะคะ เพราะบุคลิกของคุณเป็นแบบนี้นะคะ ไพ่ The อ่า ไพ่ The Hermit นี้คือคุณโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในความโสดของคุณ แต่สิ่งที่คุณอธิษฐานนะคะ ถ้าคุณไม่ได้คู่ที่คุณต้องการนะคะ ที่มีความซื่อสัตย์หรือเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ่งที่คุณหวังนะคะ จากสิ่งที่ปู่ สิ่งที่ปู่พระพิฆเนศท่านอยากประทานพรนะคะ The Younger Man ค่ะ คือ คุณเป็นคนที่มีจิตใจแบบว่าบอบบางอ่อนโยนมากค่ะ และคุณชอบ เป็นคนที่ชอบทำบุญและอยู่ในศีลในธรรมนะคะ คุณสำนึกในบาปบุญนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องแบบนี้ค่ะ What of Fortune คุณเชื่อในการกระทำของคุณนะคะ ว่าการที่คุณทำดีคุณก็จะพบเจอแต่คนดีๆนะคะ หรือจะมีญาติมิตรหรือมิตรสหายที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่ดีๆค่ะ คุณจะไม่มี ศัตรูนะคะเข้ามานะคะ อาจจะเป็นในเรื่องการงานใน ในเรื่องของความรักที่คุณปรารถนาอยากจะได้นะคะ สิ่งที่พลิกผันนะคะ อาจจะทำให้คุณนั้นไม่ได้พบพานหรือเจอ เจอคนที่ค่อนข้างนิสัยไม่ค่อยดีนะคะ หรือ คุณพยายามที่จะหลีกเลี่ยงค่ะในในสิ่งที่คุณไม่อยากพบเจอนะคะ What's of Fortune คือคุณเบื่อการต่อสู้นั่นเองนะคะ อาจจะเป็นการ ในวาจาหรือคำพูดค่ะ สิ่งที่คุณไม่อยากเจอคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นไพ่คล้ายๆเหมือนคนจำศีลหรือการตรัสรู้นะคะ เดี๋ยวขอดูอีกสามใบกับเกี่ยวกับ What's of Fortune นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอสามใบค่ะ โอ้โห การเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะจะดีมากเลยค่ะ การเงินนะคะ Arc of Pillar นะคะ แล้วก็ได้ Ten of Rose นะคะ ท่านจะให้พรนะคะ เกี่ยวกับการเงินนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็จะได้พรสมดังที่คุณปรารถนานะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรักที่คุณอยากได้เป็นคู่ครองไม่ต้องมาทะเลาะตบตบ ไม่ต้องมาทะเลาะตบตีกันนะคะ เป็นความรักที่เข้าใจนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องความรักค่ะ รู้สึกว่ามารอบนี้มีคนจะขอเรื่องความรักนะคะ กับผู้ชายที่มีความสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นผู้ชายค่อนข้างที่จะมีเงินด้วยนะคะ และหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีกว่าคุณนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ คุณได้ไพ่ King of Rose นะคะ คุณปรารถนาค่ะที่จะได้ผู้ชายที่เป็นผู้นำหรือเป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวคุณได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามารับผิดชอบหรือ support ดูแลคุณได้ค่ะ ทางเรื่องการเงินการงานนะคะ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากจะได้และคุณอยากจะพบจะเจอค่ะ แต่ถ้าคุณไม่เจอนะคะ หรือ อาจไม่พลิกผันค่ะ คุณอาจจะ เป็นสาวโสดหรือหนุ่มโสดค่ะ ในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วมันอาจไม่ได้เป็นดังที่คุณหวังนะคะ แต่คุณก็รอค่ะ เพราะคุณมั่นใจว่าคุณนั้น ทำดีนะคะ คุณเชื่อในกฎแห่งกรรมค่ะเนี่ยค่ะ คุณเชื่อและผลที่คุณทำปฏิบัติมาในสิ่งที่ดี คุณก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ ผลสรุปว่าสงกรานต์ปีนี้คุณจะได้พบคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ